สวัสดีครับทุกคนวันนี้แบงค์จะพามายามเบ็ดนะฮะ ก็เมื่อวานเราใส่เบ็ดไว้ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนเช้าวันนี้ พระอาทิตย์สวยมากครับผมไปดูกันครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า ใส่ไว้สามหลังนะฮะ อ้าว นี่ครับผมหลังแรก จะดูเหมือนว่า มันหายไปไหนวะ <laughs> ไม่เห็นเบ็ด เห็นแต่คัน <laughs> หายไปไหนวะ โอ้ สงสัยมัดไม่แน่น <laughs> ไปดูครับหลังที่สอง อันนี้ ยันยอน อาชีหายแล้วตัวเบ็ดหาย ตัวเบ็ดหายครับทุกคน ตัวเบ็ดหาย หายไปเลย เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นปลาขอแล้วดูจากสภาพ หลังที่สาม อันนี้นิ่งเลย หลังนี้นิ่ง อ่าอันนี้ อันนี้ไม่มีแววอะไรเลย เดี๋ยววันนี้จะมาใส่ใหม่ พรุ่งนี้เจอกัน ใส่สักสิบหลังเลยวันนี้ สำหรับวันนี้ ไม่ได้ตัวก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ